เปิดสถิติทีมชาติไทยยามฟัดทีมชาติอุซเบกิสถานทุกนัด ก่อนดวลกันเอเชียนคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในวันที่ สามสิบ มกราคมนี้ เปิดสถิติช้างศึกทีมชาติไทย ภายใต้การนำทีมมาซาทาดาอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนปัจจุบัน ชาวญี่ปุ่นยามฟัดทีมชาติอุซเบกิสถานทุกนัดที่ผ่านมา ก่อนดวลกันเอเชียนคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในวันที่ สามสิบ มกราคมนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีตามเวลาประเทศไทย เป็นที่เข้าใจกันว่าช้างศึกทีมชาติไทยเข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่ม F จากผลงาน ห้า คะแนนจาก สาม เกม โดยที่ไร้พ่ายแถมยังไม่เสียประตูเลยสักลูก ขณะที่ทีมชาติอุซเบกิสถานเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ด้วยการเป็นที่ สอง ของกลุ่มเช่นกัน จากผลงาน ห้า คะแนนจาก สาม นัดสถิติอุซเบกิสถานพบทีมชาติไทย หก ชนะ ห้า ศูนย์ เสมอ ศูนย์ ห้า แพ้ หก สิบเก้า ยิงได้ ยี่สิบสอง